สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ Robocafe ครับ
อ๋อวัน
กล้องมันเอียงว่ะ
อืม
ไม่ไม่ช่างแม่งเหอะ <laughs> ขี้เกียจจัดแล้ว เขาดูเนื้อหาตรงนี้เขาไม่ได้มาดูว่ากล้องเอียงไม่เอียง
เอา
โอเค
เอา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 โอเค
นี่อะไรเนี่ย
ขน
ขน
ขน โอ้เรื่องของขนนะอันนี้
วันนี้เรื่องของขน
ขนนกขนนก
ขนนก
เออ
ขน
ก็ ตัวนี้เป็น เนี่ย
กาโออิคารอส
ของ อิคารอส แต่ว่างานนี้เป็นงานปริ้น สามดี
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 อ่า
ซึ่งครั้งก่อนเราเคยทำไป
หนึ่งคลิป
หนึ่งคลิปแล้วอีกคลิปหนึ่งยังไม่ตัดเลย <laughs> เลยเอานี้มาแทรกก่อน
คือ ตอนเนี้ยปัญหาคนเก็บ อิคารอสตัวเนี้ยครับมันสวยนะ
อืม
อืม
แต่
อืม
เนื่องจาก
เนี่ยถ้าดูนี่นี่งานเก่าเก็บของพี่มันจะเหลือง
มันเก่า
มันจะเหลืองก็แตก
มันจะเหลือง
เหลืองแล้วก็เหนียว
อ่า
เหนียวแล้วก็บางจุดแตก
แตก
อ่าถูกต้อง
อ่า
กรอบแล้วมันก็แตก
ซึ่งบางทีถ้าเราไม่ได้แบบ
มันเป็นไปตาม
เราต้องการดูความสวยงามมันอะพอมาเห็นแล้วมันก็แบบ นี้แม่งก็เหนียวจับก็เหนียวอะไรเงี้ย
อ่า
ก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนทางเลือก
ทำยังไงเราต้องซื้อตัวนี้ใหม่ใช่ไหม
ไม่หรอก
ไม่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 
ทางทางเลือก
เราก็ซื้อเปลี่ยนแค่นี้
อันนี้
อ่าเราไม่ต้องซื้อใหม่ไง
อ่าเราไม่ต้องซื้อใหม่
เออเราจะได้ไม่ต้อง
อ่าเราไม่
อ่า
ซื้อใหม่
ต้องซื้อใหม่
อ่า
มันก็จะได้แบบตอบโจทย์เรา
คือ ก็เป็นเหมือนเดิมคืองานตัวนี้มันเป็น
เออ อืม
ของรุ่นน้องเพจ Toy Service
อืม
อ่า
อืม
อ่าแต่ว่าไอ้เหี้ยงานไม่ค่อยทำหรอกหลังๆนานๆจะมีงานใหม่มาสักที
อืม เออ อันนี้ก็รอมาหลายเดือนเหมือนกันนะ
เป็นปี
ขนาด ขนาดไม่ตัดคลิปนานมันก็ยังเพิ่งจะออกมาเนี่ย
เป็นปี
อ่าอารมณ์ศิลปิน
ไอ้เหี้ยเออฮะ
อารมณ์ศิลปิน
แม่งขับแต่ฮอ เหี้ยแล้วฮอแม่งขับอย่างเงี้ยขับเงี้ยแม่งขับหัวทิ่มเงี้ยแม่งขับหัวทิ่มเงี้ยแม่งบินไงไม่รู้ไอ้เหี้ย เออเอาพอละเอาเผามันแค่หอมปากหอมคอเดี๋ยววันนี้มันจะมาเปลี่ยนให้แต่คือ
อืม อืม
คือ อ่าเดี๋ยวบอกก่อน ตัวปริ้น สาม ดี เนี่ยผมมาลองเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
อ่าด้วยความด้วยความที่เป็นวัสดุที่เป็นเป็นเป็น เป็นเรซินป่ะใช่ป่ะ เป็นเรซินที่ฉีดออกมาทีนี้ความยืดหยุ่นอ่ะมันความยืดหยุ่นอ่ะมันจะไม่เท่าอันนี้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความโค้งความ slope อะไรเนี่ย
อืม
อ่าอาจจะเหลื่อมกันแค่แค่หลักมิล
อืม
แต่พอเปลี่ยนใส่ไปแล้วมันอาจจะมีง้างๆนิดนึงแต่ว่าทุกอย่างใส่ได้ปกติสนิทหมด
อืม
อ่าเท่าที่ผมลองเปลี่ยนนะผมผมลองเปลี่ยนไปแล้วสองชุด
อืม
คือ อย่างที่พี่ฟงบอกมันเป็นตัวเลือก มันเป็นทางเลือกมันเป็นทางเลือก
อืม อืมอืม
ทางเลือกที่ เปลี่ยนขนดีกว่าไปซื้อใหม่
อืม
ตัวใหม่
ทั้งตัว
คือบางทีไปหาตัวใหม่สภาพ สวยๆอ่ะมันหายาก
มันก็จะแพงมาก
แล้วมันก็จะกลายเป็นแพงมาก
ใช่
อ่ะ
อืม
แล้วนี่มันขาวด้วย
อืม
อืม
เท่าที่ดูมันขาวนะ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
ตรงเนี้ย
ไม่แต่แต่เรา
ส่วนใหญ่ของเพื่อนๆเนี่ยจะแตกเยอะ
ใช่
แต่เราพูดถึงในมุมคนที่มีแล้วนะ
อืม
อ่าฮะ
แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีอ่ะเจอสวยๆอ่ะถ้าจะเก็บแบบนั้นอ่ะก็ซื้อได้อ่า
ก็คว้าไปเลยแต่ถ้า
ก็ซื้อได้
ถ้าทุกอย่างพร้อม
ถ้ามีแล้วแล้วมันเจอในสภาพแบบเนี้ย ก็ เนี่ยเอามาเปลี่ยน
อืมก็มาเปลี่ยน
เอามาเปลี่ยน
ก็จะดีดีกว่า
แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ตั้งใจซื้อตัวหักมาเปลี่ยนในนี่นะ คือคุณค่ามันก็จะหายไปไง
<laughs>
เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าตอนเราเล่นน่ะ ใช่ป่ะพี่ตอนมันออกมาเรา
ใช่
อืม
เล่นตั้งแต่ขนอย่างนี้ไง
อืม
อ่า
เราเล่นตั้งแต่ยังไม่แตก
ใช่
อืม
อ่า แต่ถ้าเกิดแบบเออตอนยุคสมัยใหม่มาเล่นแบบขน
อืม
สามดี เลยมันก็จะเป็น
มันจะ
อีก feel นึงไง
อีก feel หนึ่ง
แล้วก็คือถ้าถ้าจะนี่ก็เสพเสพ
อันนี้วิธีเปลี่ยนยากไหม
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
อืม
อ่า แต่อาจจะต้องค่อยๆรีดมันนิดนึงเพราะอย่างที่บอกโค้งโค้งมันอาจจะยังไม่
อืม
slope เข้า
นั้นคลิปนี้ต้องให้
เดี๋ยวให้เจ้าของมันมาเปลี่ยน
ให้เจ้าของสินค้ามาเปลี่ยนให้ดูเลย
อ่าแต่เจ้าของบอกว่ามันไม่ออก
ออกแต่มือ
ออกแต่มือ
มันจะขอออกแต่มือ
คราวที่แล้วมันก็ออกแล้วนะ
ห้ามถ่ายเออมันก็ออกไปแล้วนะมันจะไม่ออกได้ไง
เอานะเอานะเดี๋ยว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 ตัด เดี๋ยวตัด วิธีไอ้นี่เลย ตัดวิธีวิธีวิธีเปลี่ยนให้ดูเลย
อ่าใช่ใช่
เอาให้เห็นแบบมือไขแบบจะๆเลย
อ่าอ่า
อ่ะแต่ทีนี้ ก่อนที่จะไป
เราต้องอัน
เดี๋ยวต้องแยกก่อน
แยกล่างก่อน
อ่ะแต่ว่า ก่อนที่จะเปลี่ยนอ่ะ คือตอนเนี้ย กำลังให้ ให้สร้างชิ้นงานใหม่อยู่ก็คือเขาเต่า
เขาเต่า
เขาเต่า
อ๋อ
เขาเต่าไดมูเกน
เขาเต่าไดมูเกน
อืม
เห็นไหม
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ตรงไอ้ก้อนก้อนก้อนอ่ะ ที่มันชอบไม่ครบอ่ะสีทอง
ก้อนก้อน
สีทองทอง
ทองอ่ะตรงขอบเต่าทำไมไม่ทำวะ
ก้อนก้อน ก้อนก้อน ก้อนก้อนจะสร้างมันหลายชิ้นไง เพราะมัน
มันก็ไซส์เท่าๆกันนะ
มันต้องมันต้องพลิกซ้ายขวาไง
เออ
ลักษณะมันเหมือนอย่างนี้
ทำหน่อยเถอะพี่ยังไม่ครบ
โอ้
โอ้ ไม่ใช่อันเนี้ยมัน
พอพี่ไม่ครบแสดงว่าคนอื่นก็ไม่ครบ
ถูก
ถูกไหมเพราะว่าอะไรส่วนใหญ่มันจะไม่ครบแต่ถ้าทำมาก็ทำเป็นแพ็ค
ของผมก็ไม่ครบ
มันมีหกหกชิ้นใช่ไหม
แปด
แปดแปดก้อน
หกหรือแปดหนึ่งสองสามสี่อ่าแปดก้อนทำมาเลยเป็นแพ็คแปด บินน้อยกว่าไอ้นี้อีก
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็บอก พี่ออกทุนให้ผมไหมล่ะ
เอาดิมึงทำนะ
เออ
โอ้
อ่ะ
โอ
เออ
โอเค อันนี้
้
ชิ้นงานต่อไปเป็นเขาเต่า
เออ
ที่กำลังจะมาแล้วก็
เอออันนี้ก็ไม่ค่อยมี
อันนี้ก็ชอบหาย
ไม่ค่อยมี
ชอบหาย
อันนี้ที่จับ ที่จับหอก ของ อะไรนะพี่
ที่จับหอกของมาจิเลเจนด์
มาจิเลเจนอ่า
คือคือมาจิเลเจนด์เนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยมันมีชิ้นนี้
อ๋อ
อ่า
อ่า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 
มาจิเลเจนด์เนี่ยวิธีทำเนี่ยมันจะเอาหอกหอกเสียบไปที่ปลายนิ้วก้อย
ที่ขา อ่า
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็มีปลายหอกเนี่ย
เอาไว้ถือ
ให้ให้ให้หุ่นถือและตรงนี้จะ
อืม
มันเอาไว้หมุน
เป็นที่หมุนที่ค้ำ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช้ท่าไม้ตายให้มันควง
นึกออกแล้วอ่าอ่าอ่า
อืม ให้มันควง
อ่าให้มันควง
อ่าแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อ่ะ อันนี้ กิฟล็อก
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
เดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายแล้วเซแซมแซมเข้าไป
ชัด
กิฟล็อก หัวหัวไหล่
เด
ตรงเด็กอ่าของเดกะโลโบ
เดกะ
กิฟล็อกอ่ะพอพับมาเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะเป็นตัวล็อก
อ๋อมันชอบ
แพท
สีดำเนี่ย
แตก
แพทวันแพทวัน
อ่าตัววันอ่ะ
อ่า
แพทวัน
อ่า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 
เนี่ยกิฟล็อกมาละ
ตัวสีแดงเบอร์หนึ่ง
อันนี้ของใครหักสั่งได้
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็ อันนี้ อ่ามันจะเป็นตัวล็อก ตัวล็อกเอาไว้เปลี่ยนข้างในของดาวกระจายตัวเทนคูจิน
เทนกุจิน
ตัวคอปเตอร์เขียวอ่ะ
อืม อืมอืม
อันนี้อยู่เดี๋ยวบอกก่อนอันนี้อยู่ฝั่งดาวกระจายนะ
อืม
อ่าสำหรับคนที่เขี้ยวล็อกดาวกระจายหัก สำหรับคนที่เขี้ยวล็อกดาวกระจายหักฟังดีๆนะ
อืม
สำหรับคนที่เขี้ยวล็อกดาวกระจายหักเพราะว่า ตัวเทนคูจินเนี่ยมันจะชอบหักอยู่สองด้าน
อืม
ชอบหักแกน แกนกับเขี้ยวล็อก แล้วมันจะหลวม
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคนหักที่ดาวกระจายใช้เปลี่ยนตัวนี้ได้
อืม
อืม
อ่าฟังดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดู
เป็นอะไร
หักที่ดาวกระจายนะไม่ใช่หักที่แกน
อืม
โอเค
โอเค
อ่าอันนี้ชิ้นมีออกมาสี่ชิ้น สี่ห้าชิ้นแต่เนี้ย อันนี้คือพระเอกเลย อันนี้บอกเลยอันนี้ใช้ได้
อันนี้มีทั้งหมดหกชิ้นใช่ไหมที่จะต้องประกอบ
อ่า มีทั้งหมดไม่ไม่ไม่ทั้งหมดสี่
ใช่ไหม หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่หนึ่งสองสามสี่
แล้วข้างในไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ข้างในไม่เกี่ยวก็คืออันเดียวกัน
อ๋อ
ก็คืออ่ะ ตอนนี้มีทั้งหมดเนี่ย อ่าสามชุด
อืม
สามชุดคือปีกหน้าสองปีกกลางปีกไหล่สอง อ่าทั้งหมดคือสามชุด
อืม
คือเฉพาะตอนนี้พี่ฟงเหมาไปแล้วสองเหลือหนึ่งชุด
อืม
ใครอยากเปลี่ยน อ่าติดต่อมาได้ที่เราหรือติดต่อไปที่เพจ Toy Service โดยตรงก็ได้
อืม
อ่าเปิดเปิดชุดเท่าไหร่นะพันหนึ่ง อ่าชุดเนี้ยพันหนึ่ง
อืม
ติดต่อได้ที่เราหรือทาง Toy Service ก็ได้
อืม
อ่าโอเค อ่ะงั้นหลักๆเอาไว้เท่านี้ก่อนครับมาดูวิธีการเปลี่ยนกัน โอเค
อ่าโอเคโอเคอ่าเลย คือต้องคลายสกรูทั้งหมด
ใช่ครับ
ที่ยึด
แล้วมันจะมีซ่อนอยู่ใน ตรงตา
ตรงไหนเอ่ย อ๋อใต้ตา
อย่างเงี้ยครับ
ใต้ตายังมีซ่อนอีกหนึ่งอ่า อืม
เวลาเปิดก็ จับตรงนี้ก่อน
เอาละหักละ
<laughs> อย่าง
ดูข้างในดิ ขาวจั๊วะข้างนอกโดนออกไซด์
ใช่
เหลือง
แล้วก็เวลาออก ให้ดีก็เอาปากแบน ไม่ใช่
ไปควงปากแบนงัด
ไม่ค่อยเปิดไม่ขึ้น
อืม จริงๆถ้าถ้าใครมีความสามารถหน่อยหนึ่งก็ ไปแกะเอะซื้ออะไรไปเปลี่ยนเองก็ได้เนาะ
ใช่
อืม
แล้วระวังอันนี้หัก
อันไหนเอ่ย
อันนี้มันเป็นหมุดกับ
อ่า อ๋อแล้วมีอะไรไหม
ไม่มี
<laughs>
แล้วเวลาเวลาใส่ให้ไล่ใส่จากข้างล่างก่อน จากจากตรงนี้ครับ
อืม ใส่จากข้างล่างก่อน
แล้วก็ไล่มาทีละทีละรู
อืมซึ่งรูมันตรงอยู่แล้วแหละ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ครับ
อืม
แล้วก็เช็คดูว่าแก๊ปมันแก๊ปมันไม่ได้อ้าเยอะแก๊ปมันจะประมาณนี้
อืมอาจจะไม่เป๊ะมาก
ใช่ แล้วก็
อืม
เวลาใส่
ประกับกลับเข้าไป
ก็เอา เอารูนี้ก่อน รูนี้แล้วก็แล้วก็เช็ครูนี้ต้องบีบ
รูบนนี้ก่อน
หน่อยนึง
อืม แล้วก็ขันยึดเลย
แค่เอาหลวมๆดิ เอาหลวมๆก่อนก็ได้ใช่ครับ
ขันคร่าวๆก่อนถูกไหม พี่เอกไปอย่างเมามันแล้วครับฝั่งนู้นครับนะฮะฝั่งนู้นพี่เอกไปอย่างเมามันแล้วครับ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ มัน
แล้วก็
ฝั่งนี้ไม่ไม่ต้องการเปิดเผยใบหน้าแต่เดี๋ยวจะมีคลิปลับคลิปลับ
ง่ายๆครับผม
เสร็จเสร็จแล้วก็กด
<laughs> โอ๊ต
มากดฝั่งนี้
ถ่ายคลิปลับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดฝั่งนี้แล้วก็ไล่ตรงกลาง ฝั่งนี้ พอเราเราไขตรงนี้เสร็จ
อืม ไขนี้เสร็จแล้วก็ไล่จากปลายนี้อ๋อ
คือทุกตัวคือไขไขแค่ไม่ต้องแน่นนะครับ
ไขประคองเข้าไปให้มันเข้าที่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยยึดสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
ประคองไปก่อน ใช่แล้วค่อยมาไล่ ใช่ครับ
ก็เหมือนขันขันเสื้อสูบ
ใช่ครับ
ต้องค่อยๆวนก่อนแล้วค่อยมาย้ำทอล์กอีกทีหนึ่ง
ใช่
เช็ค ความเรียบร้อย แล้วก็ขัน
อันนี้ก็เอาจริงๆเอาสองหน้าบางติดก็ได้ครับก็อยู่
อืม
อืม
เรียบร้อย
ใช่มันจะถ้าใส่ถูกมันจะลงพอดีแบบเนี้ย
อืม ฝั่งพี่เอกเป็นไงครับกำลังเพเยอ
อันนี้กำลังเผยอครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
<laughs> ฝั่งพี่เอกกำลังเพเยอ
นี่ จะบอกให้รู้ว่ามันไม่ยาก
อืม
อ๋อรู้ละมันต้องลองผิดลองถูก รู้ละรู้ละ
อันนี้อันนี้พี่เอกมือใหม่นะครับ
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
คือถ้าถ้าน็อตมันไกลอ่ะเราจะจัดทรงมันได้ ก็คือ
อ่ะ
ทำตัวตัวไกลกับไกลก่อนใช่ไหมครับ
คือ ตัวตัวนี้ตัวนี้
ทำตัวนี้ก่อนแล้วก็มาตัวนี้
โอ้เคล็ดลับคือตัวนี้
ใช่ ใช่คือแค่ไขคร่าวๆเป็นไกด์ไว้ก่อน
ไขไขให้มัน
ครับ
ไม่ขยื่นก่อน
ใช่ครับ
ครับ
อืม ต้อง
ถ้าเรา
งับเข้าไปให้แน่นก่อนป่ะหรือว่าไม่ต้อง
อ๋อใช่ใช่
แน่นละ
ต้องปึ๊กก่อน
ต้องปึ๊กก่อน
ต้อง
ต้องให้คือ
เหมือน ให้มันเรียบก่อน
ให้ให้อันเนี้ยให้อันนี้
ให้มันสนิท
ตัวข้างในเนี่ยครับ
อืมเข้ากับรูสีแดงตัวผู้อ่าเข้าไปร่องก่อน
กับ ตัวผู้กับตัวเมียเข้าเข้าหากันก่อนใช่
แล้วค่อยขัน
แล้วมันสนิท
ใช่เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยครับ
อืมเนี่ยมันเรียบละ
สนิทละ
เรียบแล้วจับจับไว้แล้วก็ขันเข้าไปบีบ
เนี่ย แล้วก็บีบไว้
ครับผม
ไว้แล้วก็ขันเข้าไป อ่าเนี่ยตอนนี้เรียบละเรียบเมื่อกี้ยังเพเยออ่าตอนนี้เรียบแล้วก็ขันยึดไว้ก่อนไม่ให้มัน
ต้อง
อ๋ออันเล็ก
ต้องดู
ไม่เคย
ต้องดูตรงนี้นะครับ
อันนี้เราต้องกดเข้าก่อน
ต้องกดเข้าก่อนกำลังจะกด
อุ้ย
โอ้ยเสียงประทับใจ
หักแล้วพี่เอก
จริงๆ
ยังไม่หัก
ปกติไม่ดังขนาดนี้
อืมพี่เอกกดจะลั่นเลย
มันอยู่ ถ้าเป็นคลิปมือถืออะอย่างเงี้ยถือว่าสมบูรณ์
อือหือ
<laughs> ทำไมอันนี้ไม่ดัง
อืม
ไม่สมบูรณ์
ไส้ในหักแล้วพี่เอก
ไม่ไม่มีไม่มี เป๊ะมันลงล็อกมันลงล็อก
อืม
มันเป็นคลิปมือถือนะครับ นี่ นี่ครับจะบอกว่ามันไม่ยาก ไม่ยาก
อืม
แต่มีคนเหงื่อแตกเต็มแท่น
แล้วเดี๋ยวต้อง ต้องตัว
ตัวนั้นง่ายๆพี่
ตัวนี้เดี๋ยวก็เหมือนกัน
ง่ายมาก
เดี๋ยวมาเหมือนกันเดี๋ยวผมช่วย
เดี๋ยวเรา
อันนี้ จะได้ประหยัดเวลาไง
อ่านี่เสร็จไปสองปีกใหญ่ละ อ่าเรียบร้อย
อันนี้คือเรียกว่าอะไรนะครับ เทปสองหน้า
ใช่ครับเป็นแบบบางนะฮะ
บาง
ที่เป็นกระดาษหน่อย
โอเค อ่า
นี่ ถูกต้อง ถูกต้อง
อืมโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไอ้
นี่อ่าเราได้ข้างหน้าละ
ปีกเล็ก ขนเล็ก
อึ๊บอ่ะ
อ่ะอันนี้ไม่ได้ใส่โอเค
นี่ จะบอกว่ามันมันไม่ยาก
คนละข้างกันไหมพี่
คนละข้างเลย
ก็เดี๋ยวผมบอกมันจะได้เร็วๆอันนี้อันนี้แล้วก็ยกออกเลยแล้วก็เวลาใส่อ่ะ
อ่ะ หนึ่งสอง โอเค
เออมันจะมีอันนึงเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
เหลี่ยมเนี้ย
อืม
คือดูอย่าให้อย่าให้อันนี้มันมาค่อมกับอันนี้
โอเค
ใช่
เหลี่ยมนี้นะครับอย่าให้อย่าให้มันปีน
ใช่อย่าให้มันไปอยู่
อย่าปีนเกลียวกัน
อย่าให้มันไปอยู่ใต้ใต้ไอ้สีทอง
ใต้ปุ่ม
ก็คือไข
ใช่ครับ
ไขสองสองน็อต
ใช่แค่สองตัวนี้
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยวิธีการมันไม่ยาก อ่ะ
แล้วก็
แต่เวลาหาน็อตอะยาก
มันจะสไลด์ลง
อืม
สไลด์ออกมา
อืม
แล้วเวลาใส่ก็ อย่างนี้
ที่ตรงไหนที่บอกว่าห้ามห้ามปีน
โอ้
ตรงนี้ ตรงนี้ครับ
อืมมีการโป๊ะโป๊ะโป๊ะแป้งขาวใช่ไหมเอ๊ะ คือคือจริงๆมันหักแล้วแหละแล้วก็พยายามเชื่อมต่อให้ดูสวยงาม เพี่อย่าหัวเราะดิ
เนี่ยพี่
มีความภูมิใจอ้าวนั่นไง
มันก็จะ ต้องต้องขึ้นมาค่อมอยู่อย่างนี้
อ๋อสีขาวต้องค่อมสีทอง
ใช่ต้องใส่เวลาใส่มันจะแบบ
ถูกไหม
ไปไม่ถูกเลย
เฉียงลงหน่อย
อ่าอ่าอ่า
กูมาทำคลิปหรืออะไร
แล้วก็ตรงนี้มันจะพอดีหมดเลย
อืมแล้วมันจะพอดีแล้วแล้วก็
ใช่ แล้วก็
งับกลับเข้าไป
เอาอันนี้
อ่า
ใส่กับอันนี้
อันนี้จะง่ายกว่าอันนั้นเพราะว่ามันไม่ได้ยาวมาก
ใช่ครับ
อืม
สีขาวค่อมสีทองป่ะพี่เอก
สีทองมันจะประชิดกันนี่ตรงนี้
อ่าเนี่ย มันจะค่อมอ่า
โป๊ะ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 
อ่าเรียบร้อย อ่าพี่เอกรวมล่างนี่รวมล่าง
แค่พอ ตึงตึงมือตึงตึงมือ
อืมพี่เอกรวมล่างดิ
อ่ะคนละข้าง
อืมพี่เอกประกอบต้องตึกตักตึก
อันนี้ผมไม่กดหาได้ไหม
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวมันหักอีก
กลัวกลัว งูกัด
พี่เอก มันสะใจยังไงไม่รู้เนาะพี่เอก อ่าดูขาวขึ้นขาวมีน้ำมีนวล
สวย
เรียบร้อย
ขน
ขนขาว
เฮ้ย เราเราต้องโชว์ขนแล้วเนี่ย
สวยงามแล้ว อืมนี่นี่ของเก่า สังเกตว่าตัวที่ไม่โดนแสงไม่โดนอะไรอากาศอะไรเนี่ย มันจะยังขาวอยู่นะ
ใช่
นั้นแสดงว่าความเหลืองมันเกิดจากการสัมผัสอากาศ
มัน แดด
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 แสง
แสง
แสงไฟ กับอากาศนี่แหละไอตัวที่อยู่ข้างในอ่ะ
อืม
เห็นไหมว่ามันขาว
อืม
ขาวเหมือนปกติเลย
นี่
อืม
ถ้าเป็นก็สวยดีนะครับถ้าถอนใหม่
แล้วเมื่อกี้พี่เอกหัวเราะอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยหัวเราะอะไรอ่ะ หัวเราะอะไรพี่เอก อะ
ฮะ เวลาพี่
เหมือนโป๊รถยังไงไม่รู้อ่ะ
พี่โดนมาอีกแล้วไง
เนี่ย
พี่โดนมาอีกแล้ว
เห็นไหมโดน
แล้วอุตส่าห์ถนอมมันมาตั้งนานเปิดออกมาเจ๊เอ
อืมเป็นไงล่ะดูดิ
๋ แต่นี้จะทรงคุณค่าขึ้นมาทันทีพี่คิดถูกแล้วที่เปลี่ยน
อืม อืม
พี่คิดถูกอันนี้คือนวัตกรรมสมัยก่อน
อืมคือวิธีการเชื่อม
ติดใช้
เขาเขาใช้อะไร
เนี่ย ซีเอ
กาว
นะพี่
กาวร้อน
กาวร้อนใช่ไหม
ซี เอใช่
ฮอตกาว แล้วก็ ทำให้มันเนียนๆ
ผมมาดู
มันเหมือนล้าวมันยังไม่ได้แตกนะใช่ไหมมันยังไม่ได้หลุดออกมา
กระดาษกาว
มันแตกแล้ว
กระดาษ
เพราะนี้มัน
แหละพี่
ทรายก็ไม่ได้ขัด
ยังอยู่นะ แต่มันล้าวตรง
ใช่
อืม
เนี้ยแต่เขาก็พยายามจะเชื่อมให้มันแบบอยู่
อืม
แต่ผมว่าใช้อย่างนี้ดีกว่า
น่าจะซี เอ แหละแล้วก็ขัดขัดอะไรของเขา
อืมสวยเชียว
อันนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าผมว่าชัวร์ดี
อืมอันนี้ก็ดูดี
ตัวผมก่อนหน้านี้
อืม
หนักกว่านี้อีกพี่
อ่ามันจะลาวลาวแต่เหมือนแตกรายงาน
คือ เหลือง เหลืองจนดำอ่ะพี่
อืม เหลืองจนดำเลย
ใช่
แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตรง ตรงข้อต่อจอยเอ่อน็อตอะไรพวกนี้มันแน่นมันเหมือนกัน
อ่านี่มีแตกแล้วด้วย
อ่า อันนี้เป็นเรื่องเล็กเพราะว่าโดนไข
แตกไป อืม
ขัน
อ่าไหนๆก็ไหนๆแถม
แขวเต่า
ไอไอเขานี่มันยังไงนะ
ไดมุเกน
ก็คือแค่เสียบเข้าไป
เสียบลงไป
ใช่แต่นี่ยังไม่เสร็จนะ
ใช่
เสียบไหนเสียบถูกไหมเนี่ย
เสร็จเสร็จ
อย่างนี้ถูกไหม
ไม่ไม่เสร็จเสร็จ
อย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหมอ่า
อ่าอย่างนี้อ่าอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆเดี๋ยวจะไป
ยังไม่ได้ทำสี
ครับ
อ่า
แล้วโมโมยังไม่เสร็จ
พัฒนา พัฒนาใหม่
แล้วเดี๋ยวน้องเขารับปากว่าจะทำไอ้ไอ้อะไรนะ กระดูก แปดอัน
อ๋อ
ผมขอไปดูทรงหน่อย
ถ้าถ้าอยากนะคอมเมนต์มา เยอะๆพี่เชื่อว่ามีมีหลายคนที่มีเต่าที่ว่าช่างมันไม่เอาอันนี้ก็ได้เพราะมันก็ยังทรงเต่าอยู่
อันนี้ยัง อันนี้ยังทำได้ ขนาด ขนาดโค้ง ขนาดเป็นทรงโค้งยังทำได้เลย
อืมนี่มันโค้งโค้งแบบ
โค้งโค้งเยอะ
โปรเจกต์นี้เกือบปีมั้งพี่
เกือบปี
ถ้าถ้าโค้งมันไม่สัมพันธ์กันนะมันใส่ไม่เข้า
ไม่เป็นไรขอให้สำเร็จ
อืม
ออกมาเถอะ
มันไม่ได้แบบตรงๆไง
อืม
ถ้าไอ้นั้นมันโอ้ยตรงๆกล่องง่ายๆทำไมจะทำไม่ได้
ครับ
เนาะ
ดี
อืมโอเค
<laughs> เอาซอยจะเพิ่มอะไรไหม ติดเกมละ
เปล่าไม่แล้วก็เสร็จแล้ว
อ๋อ
ปิดคลิปเลย
โอเคก็ประมาณนี้
ครับ
เออ
นะก็เนี่ย เจ้าของ ผลงานมาออก
แล้วก็ทำไม่ยาก
สนใจก็ติดต่อไปที่เพจอะไรนะ
Toy Service ครับ
Toy Service
โอ้ยนั่งตั้งแต่แรกก็จบแล้วไอ้เหี้ยปืนไม่ต้องมานั่งจนได้
<laughs> นะแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ก็ติดต่อโดยตรงหรือมาที่ร้านที่ซอยเก้าเก้าตึกมิกจตุจักร
ครับ
หรือใน
ชั้นสองก็ได้
โอเค
ไปสั่งใน Shopee ก็ได้
สั่งในช็อปอ๋อมีมีใน
ร้าน ใช่
Shopee ก็ชื่อ Toy Service เหมือนกันปะ
ใช่แต่ว่าจะมี shop ลงท้าย
อ๋อ Toy Service Shop
ใช่
ใน Shopee สามารถเข้าไปซื้อได้ ซึ่งซึ่งก็จะมีรายการอื่นๆที่เราพูดไปให้เลือก
ใช่ แต่บางอย่างก็บางอย่างก็ไม่ได้ลง
อาจจะ อาจสต็อกเป็นศูนย์นะ อ๋อบางอย่างก็ไม่ได้ลง
ใช่
อ๋อโอเค
แต่ถ้าสต็อกมี
ก็ทักไปในเพจแล้วกันถ้าที่ไม่เห็นใน Shopee ก็ทักไปในเพจ
ครับ
อ่ะก็เนี่ยเป็น ที่ถือว่ามันเป็นอะไรที่ช่วยให้
ช่วยฮิวใจเราได้ทีเดียว
สายสะสมแบบ
ใช่
สภาพที่ไม่สมบูรณ์แล้วไม่ได้แคร์ว่าต้อง
แล้วเดี๋ยว
mint in box ต้องอะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยว
แล้วมันยังได้สภาพที่กลับมาสมบูรณ์
ถ้าทำเต่าอ่ะแล้วแล้วเราไม่ลืมมันเราจะเอาตัวนี้มาด้วย
อ่า
ว่ามันยังอยู่ดีมันยังขาวดีอยู่นะ
เออข่าวดีนะไม่ใช่เหลืองแล้วนะ
อ่า ครับ
<laughs> โอเคก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ด้วยครับช่อง
Robocafe คร
โอเคคัรับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ